มิวว่าแกะมาเลย
มึงเอาก่อน
คืออะไร
มึงอ่ะ
เร็วเลย
เร็วๆ มึงอ่ะ
เอา
คืออะไรนะ
มาแกะกล่องสุ่มเบบี้ที
เอ้ยอย่าเพิ่ง ใหญ่สุดเอาไว้ทีหลัง
โอ้ยเนาะแกะกล่องสุ่มเบบี้ที
ฮะ
อ่ะ
กัน
มันยุบคือ
เอาเลย
secret แต่มันจะใช่หรือเปล่ามึงห่างก่อนห่างก่อน
มา
เออ ได้แล้ว
โดนตุ๊กตา
โดนตุ๊กตาเข้า เฮ้ย
มาครู
ระวังโดนไปเข้าแล้วกัน เอามานี่ดิ กูขอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอดูการ์ด
มา มาแกะตุ๊กตากัน
เอ้ย ไอพิมพ์ระวังโดนตุ๊บ
โดนไปแล้ว
อะไรนี่ ได้ตัว ได้ตัวนี้
อู้อย่าขำ
ครู
อะไรวะ เอาไป
โอ้
กล่อง อันนี้ซองสุ่มผลไม้มรกต
แกะเลย
มันมีได้เหรอวะ
เออไม่รู้ใครทำมาบ้างแกะ
เฮ้ย มุดไปไหนเอ้า
ก็หนีไงไง
บอกแล้วให้มาหลาย
หนีทำไม
ๆ คนมาสองคนแล้วมึง
อ้าวครูทำยังไงเนี่ย มันไม่ติด
ไม่รู้ว่าใครทำมาอ่ะรีวิวไป รีวิวไป เออ มีกิฟต์ด้วย
ผลไม้มรกตมีกิฟต์ด้วยเหรอ ถุงของแถมหืม What is it เอ๊ะ
กูเอาไว้ไหน
เอาไว้ไหนครับครู
ไปเลย
มันคืออะไร secret เหรอ
อะไรเนี่ย
สีเป็นมือ
เอาไม่ได้แช่มาเหรอ
หมดแล้ว
แต่
ล้างมือล้างเลย
ตาต่อไป
ล้างนี่ยัง
เอามา
เอาเอาเอา
โอ๊ย
อันนี้
เอาวางไว้
ทรงสุ่ม
ไอ้นัทมึงทำ
ดีๆ
รูปทรง
ตกทำเปียกอะไรเนี่ย
เหมือนน้ำแข็งใช่ไหม
เนี่ย ไปเดี๋ยวกูไปล้างมือก่อน
น้ำแข็ง อะไรไม่รู้
เฮ้ย
เป็นไฟแมคโดนัล
หิวข้าวอ่ะ ว่ากินข้าวผัดสักหน่อย
อืม
ไม่มีรอยเส้นมองไม่เห็นเลย
หัวใจ
หืม
เลิฟ
เลิฟของใครโมหูนะ
ฮะ
ตุ่ม
ฮะ
ย้ายมา
ฮะ
ต่อ
ฮะ
เฮ้ย คุณจะเฉลยดิ
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
ตุ่มที่ทำกาบัดดี้สำคัญ
อ่ะ
แล้วไปไหน
มา
ขอแกะต่อ
ไปต่อ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ซองสุ่มเบบี้ทรีนะนี่นี่
เออมันถึงจะเจ้ามาเสา
อืม
สุ่มเบบี้ทรี
วีหนึ่ง
วีหนึ่งนะคะวีหนึ่ง
ของผมเอง ของผมเอง
นี่ นี่นะคะ
หึ
เตรียมนี่นะ
โอ้ได้ตัวผู้หญิงนะคะนี่อันนี้ไว้
เตรียมออกมานี่นะ
แถมแถมของแถมหึ
ก่อน
อ๋อแป๊ะเหรอ
ของแถมฮะ
อ่า
เกษียณแล้ว
อันนี้จะเป็นเบบี้ทรีนะคะ
ของใคร
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
มาจากน้ำปาดอ่ะ
secret
ว่าจะ
ซีเครตนะคะ
เนี่ยเสียแล้ว
เอ่อ
เกษียณเพิ่งเกษียณเนี่ยเพิ่งเกษียณไปยังไม่ไม่ได้นี่
แกไหนวะ นี่ไง V หนึ่งเบบี้ที
ใครมาทำกาบัดดี้
แกะเบบี้ทีให้หมดก่อน
ในเมืองเนี่ยว่าดูแล้ว
เออ มีเด็กด้วยอะสบาย
เข็มขัดก็
นี่
ให้ตัวนี้ไป
อันนี้
เอ๊ยยังไม่เห็นกัน เอ้ย มองไม่เห็น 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 แกะแบบทรมานฮะมีด้วยเหรอวะ
อืม
มันมีด้วยเหรอ ไม่เคยเห็น
นี่นะกล่องสุ่มลาบูบี้ ลาบูบี้
ขยับตาได้ไหม รู้สึกว่าขยับไม่ได้ว่ะรูมันเล็กเกิน
ไหนอะ
อ้าว ต่อไป คุณใหญ่ แกะ คุณใหญ่แกะ
มา กล่องสุ่มลาดูดิ
อัน ลาดูเดลาดูเดคืออะไร
ลาบูบู
อืม
จะไปรู้ไหมอะขยะ อันนี้เป็นขยะไหมไม่ใช่
ว้าวว้าว
ไม่ใช่อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่ อันไหนพัดหลงมาบ้างเนี่ย ยัง
นิ้ว
ยังไม่ได้แกะ
ไอ้
คืออะไรซีเกตเหรอ ขอดูหน่อย มันคือตัวอะไรใครวาด ใครดูออก
ซีเครต
ไหนวะ
ซีเครตเล็งซีเครตไว้ให้ครู
เล็ง secret ทุกคนไม่ได้นะ มาตาผมออม ตัวอะไรวะกูจำไม่ได้
ที่ผมเรียกไปเมื่อวานอะโอ้ย
กันไกรตัดเท่านั้น
ตัดตรงแฟนผมพอดีเลย
นี่อะไรอ่ะ
โอ๊ยกูจะบ้าตาย ไม่มีกันไกร
แล้วเอมาถึงเรียกยังเรียกยังเรียกกี่
เลือกไปสองรอบสามนี่นะเลือกไปสอง
นี่
กันไกรตัดเท่านั้น
อีกนิดเดียวรอบหน้าก็ไปแล้วดิ
ตัวอะไร
อืมแฟนนะแฟน
เฮ้ยพิมพ์ มันคืออะไรอ่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะได้ไปเลย เพราะว่าสองรอบแรกมันเรียกสิบกว่าคนไง
กระดาษกี่ชั้นวะเนี่ย
รอบนี้เรียก
พอดีแล้ว
เอาไป
เรียกหกคน เป็นคนที่เจ็ดไงตัดพอดี
ลูกโป่งแบบไม่ระบายสี
รอนี่
โอ้อีกนิด
ดูหน่อยดิ
รอสละสิทธิ์
เดียวนะเสียดาย
ไม่งั้นก็สิ้นเดือนเขาว่าสิ้นเดือนเรียกอีก
ไม่กูหมายถึง ไอ้ห่าม ห้าม
แต่ก็อีกนิดเดียวก็
ไอ้ห้าม
อ่า
เฮ้ยใครทำอ่ะ
คือโอกาสสูงอะนะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วเป็นเมืองใหญ่ด้วย
เรียกปุ๊บ
แกะแบบทรมาน
รอบหน้าเนาะ
อีห่า
อ่ารอบหน้านี่แหละผมว่า
ให้มาทำไม
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ชัวร์
อ๋อ
กู
ไม่ชัวร์ไม่รู้จะ
เป็นซองเปล่าๆหรือเปล่า
คนแรกเลยไง
โอ๊ยไม่ก็เล็กเกิน
ไหนอ่ะ
แตงโมกับอะไร
ของผมขยับไปสองเนี้ยแปดรวมเป็นแปดคนละ
อันนั้นมัน
แตงโมกับดาว อันนี้เบบี้ทีวีแบบใดเนี่ย
เอ๊ะ อันนี้แกะยังอ่ะ ยังไม่ได้แกะ
ยังไม่ได้แกะ
มา ฮะ ฮะ ยังไม่ได้แกะป้าอะไร อ่า อันที่ยังไม่ได้แกะก่อน
นี่นะกล่องสุ่มเบบี้ทีเอ้ยกล่องสุ่มรูปทรงอืม
แล้วคุณเอาไปทำไมหมดเลยอะอ่ะเอามาแบ่งบ้าง
เฮ้ย ของกู
เอามาแบ่งบ้าง มันคืออะไร เหมือนจะเป็นร่มปะ
ล่ม
อันนี้เนาะโอ้โหไม่มีอะไรเลย
อันนี้ไม่ลุ้นการ์ดนะ ไม่ลุ้นการ์ด ไม่มีการ์ดด้วย
ครบยัง
ไม่ลุ้นการ์ด
อันไหนมึงเปิดอันไหน
เบบี้ทรี
อืมอันนี้อะ secret ลุ้น secret มาทุกคนเลย ขอบ้างดิ
อุ้ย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 
การ์ดมีไหม
มีสองชั้นว่ะ มีสองชั้นว่ะ
ว่างเปล่า ขอดูหน่อย
มีสองชั้นน่ะ มีสองชั้นว่ะ
ตาสองสี
สองชั้นว่ะ
บลูเบอร์รี่
ฮะ
ได้อะไรอ่ะ ขอหน่อย
ไดโนเสาร์
ขอหน่อยดิ นะ แก้ม
โอ้อันนี้เรียนแบบกันมานะคะ เรียนแบบกันนะ
เรียนแบบกันมา มีกี่คน
เรียนแบบกันมานะคะ นี่ค่ะ
เรียนแบบคืออะไร เรียนแบบ
นี่ฮะเรียนแบบกันมาฮะ
โอ้ยหาไม่ขาด
หมดแล้ว
เรียบ มีกี่ชั้นวะ What is that เฮ้ย เดี๋ยวครูแจ็ค เดี๋ยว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  ไอ้ถุงมันอยู่ไหนวะ มันไม่เข้ามันคนละอันหรือเปล่า เคยแกะอันนั้นอะอันนั้นอยู่ไหนวะ ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อันนี้
ได้ซูเปอร์แมนนะคะ แบบแปลกๆนะคะ
กูไม่เข้าใจ เดี๋ยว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 หาถุงก่อน ถุงมันอยู่ไหนไอ้อันนั้นมันมีไอ้ตัวนั้นมาด้วยอ่ะจำไม่ได้มันอยู่ไหนไอ้เขาเรียกสุ่มอะไรวะจำไม่ได้
ไอรอนแมน
อันเนี้ยมันควรมาอยู่กับถุงแดงๆแล้วแกะที่ให้อ่ะเออมันอยู่ไหน มันอยู่ในถุงนี้ แสดงว่าก่อนหน้านี้ต้องมีคนแกะหืมถุง ถุงอันนี้คืออะไร มันมีแค่เนี้ย เอ้ย ขอลองหน่อยดิ
ขอลองอ่ะขอลอง
ลุ้น ลุ้นพร้อมกัน
จะได้ตัวอะไร ลุ้นลุ้นลุ้น
เฮ้ยร้อยปาตรงเดียมันมีอ่านก่อน อ่านก่อน มีอะไรบ้าง
มี
เอ้ย กลับหัว โอ้ยหา
เต็มสิบให้คะแนนเต็มสิบ
เอาอะไร
เท่าไหร่ มีรูปวงกลม รูปดาว รูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม กระดูกหมา
มีคนขี้เกียจ
สิบเหลี่ยม
สิบเหลี่ยม ฮะ ไหนสิบเหลี่ยม เราอยากได้วงกลมกันเด้อ What is that ไอเนี้ยเหรอ
ลายวงกลม
ไอนี่เหรออายเฮ้ย ขอกล่องนี้หน่อยกล่องอีกทีนึง ซึ่งมันเป็นอย่างนี้ได้ไง มันอยู่ไหนวะถุงไอ้อันเนี้ยถุงไอ้อันเนี้ย
ซึ่ง
มันโคนละอันน่ะ งงอยู่
ไม่ได้อะไม่ได้ตัวที่เราอยากได้นะคะ
อยากได้คือ
อยากได้คือ Secret อยากได้
นี่ไงเจอแล้ว
อยากได้ตัว Secret
แต่ที่ได้อะน่าจะใส่ผิดอัน มันน่าจะใส่ผิดอันเนาะ
อืม
อ่าไอ้อันอยู่ไหนวะ
นี่ขยับตาได้ มิวขยับ
มันมากับอันไหน
อันนี้
มันมากับอันนี้
อันนี้ เนี่ย
แต่มันควรมาใส่กับอันนี้
เนี่ยคืออะไรสุ่มดู เอา
ดู ดู
มิว
มันควรมาอยู่กับอันนี้ถุง
สุ สุ่มดู เอา
อ้าวหน้าคุณแจ็ค
จอแอร์คอแจ็ค มันมีต้องมีไม้แต่คูด้วยไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
ซอง
เรียกคุณที่สุด
ซองสุ่มให้พอ
โอ้ปิดวิดีโอเลยนะ
ก็จบคลิปเลย
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
ไม่บายไม่บ๊ายบายก่อนละเธออะเดี๋ยวกูปิดเอง